สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะมาพบกับน้องไอซ์อีกเช่นเคย วันนี้นะคะน้องไอซ์จะเป็นแอร์โฮสเตสนั่นเอง แต่ก่อนที่ทุกคนนะคะจะไปรับชมรับฟังเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ด้วยนะ เพื่อน้องไอซ์จะได้ทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นี่วันนี้นะคะน้องไอซ์ก็จะมาเป็นแอร์โฮสเตส1วันนั่นเอง ตอนนี้ค่ะน้องไอซ์ก็เพิ่งตื่นมาเลยนะ เดี๋ยวขอเปิดผ้าม่านก่อน แล้วก็ต้องเปิดไฟด้วยนะคะ ชึบ น้องไอซ์ลืมเปิดตู้เซฟเลยไม่งั้นเดี๋ยวคนจะมาขโมยกันได้นะ ไปอาบน้ำก่อนนะคะ ไปอาบน้ำกันเลยดีกว่า นี่นะคะก็เป็นห้องน้ำของน้องไอซ์นะคะ เดี๋ยวน้องไอซ์จะต้องแต่งตัวแอร์โฮสเตสแล้วก็ต้องแต่งหน้าด้วยนะ ตอนนี้นะคะน้องไอซ์ก็อาบน้ำแล้วก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่น้องไอซ์ก็แต่งหน้าด้วยนะ หน้าแล้วก็ทำผมเรียบร้อยเลยนะคะ นี่ ปะนั้นเดี๋ยวน้องไอซ์อ่ะจะไปกินข้าวเช้าก่อนนั้น ตอนนี้น้องไอซ์หิวมากๆเลย นี่นะคะ เป็นไงน้องไอซ์แต่งตัวสวยหรือเปล่า เปิดตู้เย็นมาเลยมีอะไรกินบ้างนะ นี่น้องไอซ์จะมากินพิซซ่านะคะ พิซซ่ากับนมก็เลยกันนะ จะได้อิ่มๆท้องหน่อย เพราะถ้าออกไปน้องไอซ์ก็จะไปกินกาแฟแก้วหนึ่งนะคะ งำงำอร่อย ต่อไปตานี้ก็เป็นนมนะคะ นี่มิ้วนม โอเค กินเสร็จแล้วนะคะ ปิดตู้เย็นแล้วก็ออกจากบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เปื้อนมือขอล้างมือแป๊บหนึ่งนะคะ นี่น้องไอซ์ก็ล้างมือนะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้น้องไอซ์จะเจอลูกค้ากี่คนนะ ชึบ โอเคล็อกประตูบ้านเรียบร้อย ป้ายอะไรเนี่ยมาอยู่หน้าบ้านเรา ป่ะนั้นเดี๋ยวน้องไอซ์ขอเสกรถก่อนนะคะ เอาไปรถสีม่วงนี้ก็เลยกันสวยดี ไป ขึ้นรถได้เลยค่ะ ป่ะอย่างแรกนะคะน้องไอซ์ยังไม่ได้ไปสนามบินนะน้องไอซ์จะไปซื้อกาแฟนะคะ แล้วก็ไปกดตังก่อนนะ เพราะตอนนี้น้องไอซ์ไม่มีเงินสดติดตัวเลยนะคะ นี่มาถึงร้านกาแฟแล้วนะ ไม่เห็นมีพนักงานเลยอะต้องหยิบเองแล้ว นี่อร่อยสุดๆไปเลย อร่อยมากเลย นี่นะคะน้องไอซ์ก็มานั่งกินกาแฟแป๊บหนึ่งนะ โอเค ต่อไปไปกดตังค์นะคะ นี่มาหาธนาคารเลย ต้องใช้บัตรนะคะไหนขอหาบัตรแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เอาเป็นบัตรสีน้ำเงินก็แล้วกันนะคะ บัตร นี้เสร็จแล้วเราก็กดไปนะ ก็จะมีเงินสดออกมานะคะ เยอะมากเลย ไปกันใกล้ถึงสนามบินแล้วนะคะ นี่มาถึงสนามบินแล้วนะ มาดูกันว่าจะมีลูกค้ามาหรือเปล่า กระโดดลงปะ ไปกัน โอเคนะคะ น้องไอซ์ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะ ถ้ามีลูกค้ามาเนี่ยน้องไอซ์นะคะ ก็ต้องให้เขายื่นพาสปอร์ตมาก่อน แล้วก็ต้องตรวจกระเป๋านะคะ ว่ามีอะไรหรือเปล่า มาค่ะ อันนี้ค่ะเป็นลูกค้าคนแรกนะ ซึ่งลูกค้าคนแรกนะคะ เขาจองเครื่องบิน VIP นะคะ ขอดูพาสปอร์ตด้วยค่ะ ตรวจกระเป๋าเสร็จแล้วก็ขอดูพาสปอร์ตด้วยนะคะ โอ้โห ขึ้นมายืนบนโต๊ะเลยนะคะ เร็วค่ะ นี่นะคะ เขายื่นให้เราแล้วนะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นพาสปอร์ตนะคะ โอเคค่ะดี แล้วก็ให้เขาหยิบกระเป๋าได้ไปเลยนะคะ พอหยิบกระเป๋าปุ๊บ แล้วเดี๋ยวน้องไอซ์ก็จะพาเขาเนี่ย ไปที่นั่งของเขานั่นเอง ไปกัน เครื่องบินใกล้ออกแล้วนะคะทุกคน ไป เข้าเครื่องบินได้เลยค่ะ ไปดูกัน นี่ ที่นอนใครเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ นั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ เชิญนั่งได้เลยค่ะโอ๊ะ ทำไมลูกค้าเขาไม่นอนอย่างนั้นล่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะเดี๋ยวน้องไอซ์จะไปอยู่ตรงที่เดิมนะคะ มาดูกันว่าจะมีใครมาอีกไหม ชึบ มาแล้วนะคะ นี่ไงลูกค้าคนที่สอง มา ขอดูพาสปอร์ตหน่อยนะคะ นี่ โอเค นี่นะคะ ได้พาสปอร์ตแล้วนะ โอเคค่ะ พาสปอร์ตถูกต้องค่ะ เชิญหยิบกระเป๋าแล้วก็ไปตามมาได้เลยนะคะ คนที่สองน้อยคิดว่าน่าจะมีแค่นี้นะคะ เครื่องบินอะไรเนี่ยมีแค่สองคน <laughs> ฮ่าฮ่า ชึบ เข้าไปได้เลย เชิญนั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ อ้าวทำไมเรามานั่งเองซะงั้นล่ะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ต่อไปน้องไอซ์ก็ต้องไปหาอะไรมาเสิร์ฟให้ลูกค้าสองคนสักหน่อย นี่น้องไอซ์ก็ขอลองขับหน่อยนะ ถึงจะเป็นแค่แอร์โฮสเตสก็ตาม ไม่ได้เป็นนักขับเครื่องบินนะ นี่น้องไอซ์ก็มาขับใหญ่เลยนะ โอเค ได้เวลาเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วค่ะ ป่ะ นี่น้องไอซ์ก็เข็นมาเสิร์ฟเรียบร้อยนะคะ รอให้ลูกค้าหยิบไปก่อนนะ โอเค ชึบลูกค้าก็หยิบแอปเปิลไปนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ นั้นก็สำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ เป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย